มาแล้วในช่วงนี้ไปดูกันหน่อยดีว่าวันนี้เรามีอะไรมานำเสนอข่าวแรกเป็นอะไรดี
ต้องไปดูเรื่องราวของความสวยงามของภาพวาดบนฝาผนังคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งนี่เป็นฝีมือของการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านที่จังหวัดอ่างทองเขาวาดภาพเกี่ยวกับวิถีชีวิตภาพวาดเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดไปดูดีกว่าว่าฝีมือของชาวบ้านที่ไม่ใช่จิตรกรเนี่ยสวยงามขนาดไหนค่ะ ไปกันเลยนะคะที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองค่ะ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยระยะทางกว่า500เมตรนะคะทางด้านครูอาจารย์ศิลปินอิสระก็มาด้วยรวมถึงนักเรียนนักศึกษาจังหวัดอ่างทองเนี่ยค่ะก็มาร่วมแรงร่วมใจระบายอารมณ์ค่ะ
ระบายอารมณ์
ระบายสีหรือระบายอะไรคะ
ระบายอารมณ์ศิลปิน
อ๋อ
วาดภาพบนกำแพงเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละนะคะ
ครับ
โดยอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิปุตระเสรณีเนี่ยก็เป็นหัวหน้าทีมมาเลยค่ะนำคณะผู้ที่เป็นศิลปินมืออาชีพมือสมัครเล่นมาร่วมวาดกันภาพวาดต่างๆเนี่ยก็สื่อถึงวิถีชีวิตของชาวอ่างทองรวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดด้วยนะคะแล้วก็ไม่แค่นั้นไม่ใช่มีแค่ภาพวาดเขายังนำเอาคำขวัญของจังหวัดอ่างทองมาเขียนเอาไว้ที่กำแพงริมเขื่อนนี้อีกด้วยนะคะโดยโครงการจิตอาสาวาดภาพกำแพงเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเนี่ย
ครับ
มาจากแนวความคิดที่ว่าชาวจังหวัดอ่างทองนี้นะคะอยู่ที่ริมน้ำเจ้าพระยาแล้วก็มีกำแพงเขื่อนป้องกันน้ำท่วมเป็นกำแพงยาวแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้กำแพงนี้มีความสวยงามด้วยแล้วก็ใช้งานในเรื่องของการกั้นน้ำได้ด้วย
อ๋อ
อ๋อให้มันมีสีสันหน่อย
ก็เลยออกมาเป็นแนวคิดการเอาภาพวาดเนี่ยค่ะวาดขึ้นมานะคะโดยเอาแหล่งท่องเที่ยวมาวาดเอาวิถีชีวิตของชาวอ่างทองเข้ามาวาดบนกำแพงนี้แหละ
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความตั้งใจนะคะเพื่อที่จะให้จุดนี้ จากกำแพงธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งถ่ายภาพเป็นแหล่งเซลฟี่ของประชาชนในจังหวัดของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่จังหวัดอ่างทองด้วย
อืม
และอีกหนึ่งวัตถุประสงค์ก็คือเป็นการสร้างความรักความสามัคคีให้กับคนในชุมชน
ครับ
เนี่ยค่ะถือว่าเป็นไอเดียเป็นแนวความคิดที่ดีมากเห็นแบบนี้ก็ต้องปรบมือให้กับความตั้งใจของทุกๆคนเลยนะคะแล้วเดี๋ยวภาพออกมาเสร็จสวยงามอย่าลืมไปถ่ายรูปไปเซลฟี่กัน
อ่ะ พอแล้ว
สุดยอดจริงๆค่ะ
ตบใหญ่มากค่ะ
<chuckles> ปรบมือแทบมือหัก
ให้เห็นถึงความสวยงาม
จ้า
จริง
ว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีความสามารถกันขนาดไหน
นี่เป็นจุดที่เขานั้น
ค่ะ
เอาไว้สำหรับวาดภาพสวยๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
รบกวนนะครับวัยรุ่นมือบอลอย่าไปยุ่งไปอย่าไปสเปรย์ว่าสถาบันนั้นเป็นอะไรยังไง
ไม่ต้องนะคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เอานะฮะ
ไม่เอา
ไม่มีแล้ว
เขาทำให้เป็นสวยงามแบบนี้เป็นคล้ายๆแบบเป็นแลนด์มาร์คในจังหวัดอ่างทอง
ค่ะ
ใช
ใช่
ค่ะก็เป็นภาพวิถีชีวิตแบบนี้ค่ะบางทีเนี่ยเราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นว่าแต่ละจังหวัดเขามีวิถีชีวิตกันยังไงเนี่ย
่ ค่ะ
ครับ
เราอย่างน้อยได้มาชมภาพกำแพงอย่างน้อยก็แบบได้เห็นก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยค่อยไปเที่ยวแบบ นวัดวิถีไปเที่ยวให้มันลึกซึ้งเก๋ไก๋เข้าไปอีกก็ได้
อืม ครับ
คือมันเหมือนมันเป็นการใช้สิ่งที่เรามีเนี่ยให้เป็นประโยชน์เนี่ย
อืม
ครับ
ค่ะ
ใช้ความสามารถใช้ทักษะทางด้านศิลปะมาสร้างผลงานที่ก่อให้เกิดประโยชน์
ครับ
ค่ะ
บางคนเนี่ยเฮ้ยตัวเองมีฝีมือนะมีของนะแต่ว่าอาจจะไม่มีพื้นที่ให้ได้แสดงผล
อืม
นั่นไง
งาน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้แสดงผลงานและความสามารถของตัวเองต้อง
อะ
ชื่นชมนะ
เป็นกำแพงที่เอาไว้ระบายอารมณ์
ค่ะ
ศิลปินอย่างแท้จริง
ถูกต้อง
ค่ะ เป็นอารมณ์ที่ดี
ระบายมันออกมานะคะระบายมัน
เออ
เออ
ไป
โอ้โฮ
เลย
<chuckles> อยากจะส่งไปกำแพงที่อ่างทองจริงๆเลย
ไปวาดด้วย
โอ้ยไม่พอ
<chuckles> โอ้โฮอะไรอารมณ์
น่าจะต้องไปกำแพงเมืองจีนเลย
โอ้โฮอารมณ์คุณนี่มันเยอะจริงๆเลยนะ
โอ้โฮ
ใช่ค่ะยาว
<chuckles>